อืม อืม วันนี้พาหมาใส่รถเข็นค่ะทุกคน อ้าว สวัสดีค่ะทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับด้วยสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเก็บผักข้างหลังนู่นนะคะทุกคน เอารถเข็นไปใส่เอาตะกร้าไปด้วย แล้วก็อุปกรณ์กรรไกรนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะวันนี้ โอ้ อากาศหนาวมากค่ะทุกคน วันนี้ไปทำงานมาครึ่งวัน อากาศเริ่มหนาวเยอะแล้ว อุ้ย ลูกแม่ ไปทีนี้วางให้น้องเล่น วางให้บลู ให้บลูไปเล่น อ่ะหนูมาตัดผักค่ะ มาตัดอันนี้ให้มามะ นี่นะคะทุกคน ผมก็ได้เก็บสวน
เออ
เก็บต้นไม้ ทางฝั่งทางนู้น ให้โล่งนะคะ
อืม
เพราะว่าหมาชอบกินค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บฟักแม้วลูกใหญ่นะคะทุกคน นี่ค่ะลูกเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูตัด ไอ้ลูกโตๆมานี่ลูกมานี่มาม่าจะตัดให้ดู หรือว่าหนูจะตัดเอง
ไหน
นี่ตัดตรงนี้ ตัดตรง จ้ะ แล้วก็เอาใส่รถเข็นนะลูกนะ
อือฮึ
นี่ค่ะทุกคน เราจะตัดเสร็จแล้วเราจะใส่รถเข็นนะคะ นี่เป็นตะกร้า
เอ๊ะบลูบลู
ไม่เป็นไรหรอกลูก
Ja, maar zo meteen eet ik zo.
เอาแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ ลูกเล็กยังไม่เอานะลูก
อันนี้
จ้ะ อันนี้ก็ตัดเหมือนกัน อือฮึ จ้ะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเริ่มเก็บลูกใหญ่เข้าไปไว้ข้างในก่อนนะคะ ลูกเล็กก็ เผื่อถ้าเกิดว่ายังไม่หนาวเยอะ ถ้าเกิดยังไม่หนาวเยอะเราก็ เผื่อเขาโตอีกนะคะทุกคน นี่ลูก นี่ อันสองอันนี้ก็เก็บหมดเลยนะลูกนะ
โอเค
นี่ค่ะ ให้ลูกสาวเก็บ นี่ค่ะ วันนี้พานางมาเก็บผัก อืม
อืม
อืม ยะ นี่ค่ะเจ้าจัวตอมจอมยุ่งก็อยู่ตรงนี้ อากาศหนาวมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ได้เท่านี้แล้ว
Nee?
อย่าลูกเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย โหหนาวไม่รู้ว่ากล้องจะสั่นหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่ามือสั่น นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวข้างล่างอย่าลูกอือฮึ อย่า
Waarom komt er water?
ฮะ
Er komt water.
เพราะว่าสับมันนะลูกน้ำมันยางมันนะ เธอซับฟัน ฟักแมวนี่ลูกนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ นี่อึบอ่ะ
มีบลู
นี่ทางนี้ด้วยลูก
มันกิน boomschors.
อย่าไม่เป็นไรหรอกลูก ไหนไหนเดี๋ยวก่อน
Oh. อันนี้
อย่านี่ลูกตัดเลยค่ะ อือฮึ เดี๋ยวมาม่าจะรนคานแล้วให้หนูตัด นี่ค่ะทุกคนกิจกรรมของเรานะคะจะเริ่ม จะเริ่มแบบเก็บกวาดสวน
Blue, ja.
อืม อืมทางนู้นเจ้าจอมกวนเจ้าจอมยุ่งก็มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โหลูกนี้ใหญ่มากเลยนะลูกนะ
อืม
อือฮึ นี่ค่ะทุกคน อึ๊บ
ทำไมมันมีสีตรง
หืม
บลู
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่จะตัดให้ลูก ยิบยุบนี่ โอ้ไหนเดี๋ยวส่องดูก่อนว่ามีไหมตรงไหน ตรงนู่นอีกค่ะส่วนตรงนี้ไอ้ลูกที่ ยังเล็กๆอยู่เราก็จะยังไม่เก็บนะคะก็คือจะ ตราบใดที่ยังไม่ยังไม่เบฟรอเซนนะคะคือยังไม่เป็นน้ำแข็ง
มันมีอันข้างบน
เราก็จะปล่อยให้เขาโตก่อนนะคะ
ข้างบนบน
มาค่ะทุกคนเก็บลูกนี้ก่อนจะเก็บได้ไหมนี่ ก็คือเขา
มามา
ยา
ดูแลนนี่ใช่ค่ะ
โอ้ยอันนี้มันขึ้นอยู่ในเหล็ก
มามา อือ
นี่ค่ะทุกคนสองลูกสุดท้ายที่เรา เก็บข้างล่างนี่คะใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ อู้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เหมือนใหญ่เลยลูก <laughs> หรือลูกสาวนะคะทุกคน
บลู
อันนี้ก็คือลูกที่เราเก็บอยู่ที่มันห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือที่เหลือก็ยังลูกน้อย ลูกเล็กๆนะคะก็คือยังลูกไม่แก่ ก็คือจะรอให้เขาโตก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวมานับดูนะคะว่าโอ้ได้กี่ลูกแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาตะกร้าเตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกขึ้นไปเก็บข้างบน เพราะว่าข้างบนก็มีอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ เอานับดูสิลูกว่ามีกี่อัน เก็บข้างล่างกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบสี่สิบห้าสิบ สี่
เจ็ด
เจ็ด สิบ
แปด
แปดสิบเก้า
เก้า ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบเอ็ดแบบ
ยี่สิบเอ็ด โอ้ ได้ตั้งยี่สิบเอ็ดลูกนะคะ ทุกคนดูลูกเบ้อเริ่มมากเลย
อี
อืม
ดู
ไม่เป็นไรหรอกลูก
อืม
ไปทีนี้เราจะไปเก็บข้างบนกันนะคะ ทุกคน นี่หนูเอากรรไกรลูกกับหิ้วตะกร้า กรรไกรใส่ตะกร้านะคะ นี่ค่ะทุกคน เราจะทิ้งหมาน้อย
แล้วก็บลูทำอะไร
เราจะทิ้งบลูไว้ข้างล่างก่อนนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนนะคะ
โอ้มี
นี่ค่ะ
มีหลายอันเนอะ
มีหลายอันเหรอคะลูก แต่ข้างบนนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเขาเริ่มไหม้แล้วนะคะ
ดู
ทุกคนใบเขา เพราะว่า ข้างบนนี้เขาจะลมแรงแล้วก็ นี่ค่ะ
มันไม่มีอันใหญ่ๆ
ไม่มีอันใหญ่
มีอยู่มันไม่เป็นหลายอัน
ๆ มันไม่เป็นหลายอัน อืม
บึงมันมันน้อย
นี่ก็ ก็ไม่เป็นไรลูกมันน้อยเหรอ โอ้ยลูก ลูกลาวนะคะ ทุกคน ลูกลาว ลูกว่าวลาวค่ะ นี่ค่ะ ลูกก็เก็บเอา ลูกที่มันพอเก็บได้นี่ นี่สามสี่ลูก
โอเค
เดี๋ยวหม่าม้าจะถ่ายทางนู้นนะ
ค่ะ โอ
แล้วหนูก็
อันไหน
ก้มเก็บทางนู้นเลยลูก ไอ้ลูกใหญ่ๆมันนะ
อันอันนี้
อย่า เอาได้ไหม อึ๊บ อือฮึ อย่า นี่ค่ะทุกคนก็คือ การทดลองที่
ลูกเป็นไง
บลูไม่เป็นอะไรหรอกลูก บลูโอเคอยู่
ไม่เห็น บลู
เป็นห่วงหมานะคะทุกคน บลู นี่บลูอยู่ตรงนี้อยู่เลยลูก อ่ะ ตัดเลยค่ะ
อืมอันนี้
อือฮึ
อืม อืมมันร้องไห้
อืม โอ้ยลูกมาม่าเอาออกไม่ได้ นี่ค่ะทุกคน มันไม่ร้องไห้หรอก ไม่เป็นไรหรอกลูก
มันร้องไห้
เนอะ นู่นลูกนู้นอ้วนๆนะลูกนึง ตัดเอาก่อน
นี่
อย่า อือฮึ อย่า
ตรงนี้มีลูกใหญ่ๆ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มาม่าถ่ายก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยค่ะนู่น นี่ค่ะ อือฮึ
อุ้ย
นี่ค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยนะลูกนะ
อือฮึ
อืม นี่ค่ะ ให้ลูกน้อยหอยสัง เก็บ ดึงเอาก็ได้ลูก ดึงปุ๊ดเลย
บอ
หนูไม่ดึงเหรอคะ อ่ะ ไม่ดึงก็ตัด ดึงออกไหม เออ โอ้ทุกคนนี่ค่ะลูกใหญ่มากเลย นั่นอยู่ข้างๆก้อนหินนะอีกอะ
บอ ออก
บอกมา นั่นลูกอยู่ข้างๆก้อนหินนะ หนูระวังร่วงไปข้างล่างนะ โอ้ทุกทุกคนนี่ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่เต็มไปหมดเลยนู่น
ไหน
ส่วนตรงนู้นก็เหลือเต็มไปหมดเลย
อืม
นี่ มีสองลูกตรงนี้ก็ใหญ่อยู่นะคะทุก ระวังร่วงลงไปข้างล่างนะ ตกตุ๊บลงไปตกน้ำเลยนะลูก
หนูทำแล้ว
หนูทำแล้ว หนูตกแล้วเหรอ หนูรู้ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
อุ้ย บึ้งโอ้
เดี๋ยวก่อน
โอ้
อึบ นี่ค่ะ มันขึ้น มันเป็นรอย เป็นรอยหนีบเลย เนี่ย นี่ค่ะทุกคน ดูนะคะ
มี
ข้างบน
อีกเหรอ ไม่เห็นอีกเนาะ
นู่นลูกอยู่นู่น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 ตรงนู้น
เออ อืม
ระวัง ระวังลูกมันอยู่นี่อีก ระวังร่วงนะ
อุ้ย อ่า
ก็เหยียบตรงที่มันไม่มีลูกก็ได้ลูก
ค่ะ
เดี๋ยวร่วงไปข้างล่างนะ ทำดีๆ
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายก้นคนก่อน
โอ้
<laughs> ถ่ายก้นใหญ่คนก่อน <laughs> ถ่ายก้นใหญ่ลูกก่อน นี่ นี่ค่ะทุกคน ข้างบนเราก็ได้หลายลูกแล้วนะคะ เพราะว่า โอ้ยลูกนี้ร่วง นี่ค่ะ ดูนะคะ เราก็ยังเก็บไม่หมดนะคะทุกคน ก็คือจะทยอยเก็บเฉพาะลูกใหญ่ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ ยะ อุ้ยมีหอยทากด้วยลูก
อุ้ย
หอยหอยหอย มีหอยหอยหอย โอ้ยร่วง ร่วง โอ้ยโอ้ยลูก โอ้ย โอ้ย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 
มันเป็นหมด
อือฮึ นี่ นี่ค่ะทุกคนข้างบนเราก็ได้เยอะอยู่นะคะ หนูจะลงแล้วเหรอคะลูก
อือฮึ
ลูกสาวจะลงแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาม่าจะเก็บอีกก่อน สักลูกสองลูก
โอเค <laughs> มาบึงอันนั้น
อืม ดูนะเนาะ เราจะทำยังไงดีคะทุกคนนี่ ดูเหล็ก มันออกกับเหล็ก สงสัยต้องหัก สงสัยต้องหัก
ดู
เออ เออ โอ้ย นี่ค่ะทุกคน ต้องหักอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> นี่คือเขาโตแล้วเขาอยู่ในเหล็ก นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เขาก็เกิดอาการ คือเป็นเชื้อรานะคะทุกคน อันนี้ก็จะไม่เอาไปกินนะคะ นี่ค่ะ คือเขาเป็นเชื้อรา อันนี้ก็คือหลังคาบนบ้านหมูก็จะโยนเข้าป่าเลยนะคะ นู่นค่ะ โยนเข้าป่าไปเลย อือฮึ โอ้ยลูกนี้เขาก็ร่วงนะคะนี่ เอาไปวิ่งหยอกหมา ไปวิ่งหยอกหมาให้ให้วิ่งตาม ระวังร่วงลงบันไดนะลูก
ลู
ก็จะเก็บเฉพาะลูกที่ใหญ่ก่อนนะคะทุกคน อึบ ลูกนี้ก็คงคิดว่าแก่แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็บางลูกเขาก็ร่วงเอง คืออากาศเริ่มหนาวแล้วเขาก็จะ หลุดร่วงของเขาเองนะคะ โอ้ย ลูกนี้ก็ ติดกับเหล็ก นี่ค่ะ ส่วนลูกไหนที่มีแผลเราก็จะกินก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บไว้ได้นะคะ นี่ค่ะ ยา หืม เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนรอมาม่าก่อน นี่ค่ะทุกคน เพราะว่า เมื่อตะกี้นี่ผมตอนถ่ายคลิป ยังเห็นอยู่นะคะ เออ ร่วงลงไปทำยังไงคะนี่ นี่ค่ะ ก็คือ ยังไม่เก็บนะคะ นู่นอีกค่ะ ก็คือเอาไว้ก่อนนะคะทุกคน ไป ก็ที่เหลือก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ก็ เราจะไว้ให้เขาโตสักนิดก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็เหลือเยอะอยู่ เราก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะทุกคน ลงไปข้างล่างกันค่ะ ช่วงที่ลงข้างล่างนี้บุ๋มจะไม่ถ่ายนะคะ เพราะกลัวร่วง เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้ลงมาข้างล่างแล้ว ลูกไหนที่มันมีบาดแผลผมก็จะเอาออกก่อนนะคะ อย่างลูกนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอาใส่ตะกร้านี้ไว้นะคะ นี่ลูกนี้เราสามารถเก็บไว้ได้ เก็บได้นานๆ เราก็จะเอาใส่ตะกร้า ใหญ่นี้
Mama.
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมหมาก่อนนะคะ ตัวแสบของเรานี่ กลางคืน
Ma. Blue, blue, blue.
กลางคืนไม่ยอมนอนนะคะทุกคน นี่ค่ะ
Daar eerst zit hier een slak in zijn mond.
อุ้ย แล้วเล็กกันไหมลูก อร่อยไหม
Ah, ik heb die eruit gehaald.
นี่ค่ะทุกคน ก็คืออันนี้เราจะไว้กินเลยนะคะ เพราะว่าเขามีบาดแผลนิดนึงนะคะ นี่ ส่วนบางลูกผมก็หักออก ส่วนลูกเล็กนี่ก็เขายังอ่อนอยู่เราก็จะผัดน้ำมันหอยเลยนะคะ หรือไม่ก็ผัดกะเพรา นี่ค่ะ อันนี้ไว้ไว้กิน ส่วนอันนี้เราจะเอาไว้เก็บนะคะ นี่ค่ะ มาลูกมาเข็นรถเข็นแล้ว มาเข็นรถเข็นไปบ้านกระจกให้มาม่าแล้ว
Oké.
เข็นรถเข็นไปฟารันด้า ไหวไหม
Mhm.
คิดว่าเป็นสิบกิโลเลยมั้งคะทุกคนนี่ค่ะ ก็คือยังเหลืออยู่นะคะ เหลือเยอะอยู่ นี่ค่ะ เหลือเยอะอยู่นะคะ ไปกันค่ะ นู่นไปละ ลูมาลูก ย่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาวางไว้บ้านสวนแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเก็บเข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไหนลูกมาสวัสดีหน่อยสิคะลูก
สวัสดีค่ะ
บลูเกอร์ บลู สวัสดีครับหน่อยลูก นี่ค่ะทุกคน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีค่ะ